คลื่นสวยรีสอร์ทหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีครับเอสมีเทอร์เมอรี่ไวท์เซรั่มนะครับนวัตกรรมเซรั่มบำรุงผิวหน้าขาวขมิ้นชันสลายฝ้าลดริ้วรอยสูตรอ่อนโยนสกัดจากขมิ้นชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณการเคหะแห่งชาติครับ เอฟ เอ็กซ์ Pay
เตะใส่
ห่วงห่วงเอาเขาลมหมด
ครับออกเตะใส่เลย
ตัวของลมซ้ำ มันยังลง
ต่อยดีแล้วต่อยดีแล้ว
เพชรภูเงินเพชรภูเงินครับ เอาน้ำก่อนเป็นไงบ้างครับไฟนี้ คิดว่า ถ้าถ้าเราถ้าเราทำได้ ถ้าเราทำได้แบบยกสุดท้ายเนี่ยสับกับยกสุดท้ายเนี่ยมาเป็นยกห้า จากยกห้าเนี่ยมาเป็นยกยกที่สี่จะเป็นไง
ได้เลยแก่มืออยู่แล้วล่ะ
นะ
แก่มืออยู่แล้ว
คือตอนนี้ยกยกที่สี่ถ้าเราเร่งอย่างนั้นเนี่ย
แล้วมันไปจ้องสิหาเขาพูดยกหา
เราโอกาสจะมีโอกาสชนะไหมคิดว่า
ไปจ้องสิหามันเหมือนเลย
ตีนฟาดตีนโยกตีโยกตีน
จังหวะเขาลมยกล่าง
เหมือนเหนื่อยนะไม่อยากคุย
ตีน
ตีนใส่แล้วตีนใส่
เหมือนเหนื่อยนะเหมือนเหนื่อย
วางต่อยดีแล้วล่ะ เอาขามาเต็มหนัง
บ่ทำมันบ่ลงเองดอกนั่นนั่นมาเด้อ
มาเนี่ยคันคำว่าลม
มันไปจ้องสิหาเขา
แม่นมันไปลงเอง
ไปไปห่วง
มันจะไปจ้องสิหา
อันนี้เขาลง
ยกหายังพับเตะใส่พับเตะใส่
ทางปักเตะใส่เตะใส่
พี่คิมพี่คิมไอ้พี่พี่เป็นไงพี่ไฟนี้น้องมันชกไง
ครับ ก็ต่อยดีครับเต็มที่ครับต่อยดีแล้วครับ
ยกห้านี่เป็นไงดูแล้ว
ยกห้าไปจ้องหักเขาเกินไปครับล้มลูกนั้น
เหรอ แล้วถ้าสับจากยกห้าเนี่ยมาเป็นยกสี่เนี่ยเกมจะเป็นไง
ก็เราชนะเลยครับถ้ายกห้าเป็นยกสี่
เหมือนกับว่าเราเร่งช้าไปปะครับ
มันก็ก็คือเขาก็เก่งเหมือนกันครับกระดูกเขาก็ดีครับแต่เด็กมันก็สู้เต็มที่มันต่อยดีแล้วครับ
อืมอืม อืม อย่างว่าเพิ่งขึ้นมาแค่ปีเดียวนะเพิ่งเป็นแชมป์มวยรอบนะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อืม โอเค
คลื่นสวยรีสอร์ทหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีครับเอสมีเทอร์เมอรี่ไวท์เซรั่มนะครับนวัตกรรมเซรั่มบำรุงผิวหน้าขาวขมิ้นชันสลายฝ้าลดริ้วรอยสูตรอ่อนโยนสกัดจากขมิ้นชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณการเคหะแห่งชาติครับ เอฟ เอ็กซ์ Pay
ผ่านมา เสือใหญ่ครับนี่ครับจังหวะศอกบวกศอกคืนครับเพชรภูเงิน นี่ก็ขวาจิ้มตรงๆเลยครับหมัดนี้ และนี่ครับเป็นจังหวะแข้งซ้ายครับ อ่า ตีเข่าเข้าไปครับเสือใหญ่